สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาสรุปในแนวทาง2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมกันเนาะเพราะว่า วันที่จะออกก็ใกล้มาแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำใน เลข3ตัวบนหรือ2ตัวบนจะไม่ทันเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปสรุปกันเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่อง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย อันนี้ก็เป็นคำเตือนของทางช่องเนาะท่านผู้ชม สำหรับคำเตือนก็จะมีทั้ง2อันเนาะเราก็ใช้ทั้ง2อันจะเป็นอันไหนก็ได้ สำหรับ อันแรกเนาะท่านผู้ชมมาดูกันก่อนในตรงนี้ จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะท่านผู้ชมที่เราทำแล้วได้ เลข0ตัวเดียวก็คือตรงนี้ เลขวิ่ง เราก็จะลงไว้ณตรงนี้ก่อนก็จะเป็นเลขวิ่งเนาะ เข้ามาแล้วทั้งหมด5งวดท่านผู้ชมเข้ามาแล้วทั้งหมด4งวดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นงวดที่5หรือไม่ ถ้าเข้าต่อในงวดที่5ก็0เนาะ0เดี๋ยวเขียน0ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นเลขวิ่ง0ต่อไปท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเลขเด่นล่างเนาะเด่นล่าง2ตัว เด่นล่าง2ตัวที่เราจะนำมาใช้ ในการสรุป12งวด11งวด ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุดสำหรับในสูตรนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่12หรือไม่เนาะเพราะว่าเข้ามายาวมาก เด่นล่างอันนี้ก็จะเป็น9กับ2เราก็จะลง9กับ2ไว้ อันนั้นก็จะเป็นเด่นอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชม ทั้งหมด7งวดก็เข้ามาแล้วทั้งหมด7งวดใช้ทั้งหมด2สูตรเนาะ งวดนี้จะเป็นงวดที่8เนาะถ้าเข้าเนาะ งวดที่8ที่เราทำได้ก็มีเลข0กับเลข6เนาะ เลข0กับเลข6ก็จะลงเป็น0กับ6 สูตรนี้ท่านผู้ชมที่จะนำเสนอเลย สูตรเด่น3ตัวล่าง15งวดท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อน15งวดก็ดูตั้งแต่งวดแรกเนาะจนมาถึงงวดที่15ก็มาลุ้นกันต่อเพราะว่า14งวดเนี้ย ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุดเลยสำหรับเด่นในสูตรนี้งวดที่15ก็ทำได้901ก็จะลง901ไว้15งวดเข้ายาวๆ ถ้าเข้าต่อ เนาะ แต่เข้ามาแล้ว14งวดเยอะมาก อ่ะต่อไปท่านผู้ชมมาดูหลัก10ล่างบ้างหลัก10ล่าง หลัก10ล่างในสูตรนี้ที่จะนำมาใช้ในการสรุปเหมือนกันเนาะก็ทำมาแล้ว10งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่11ถ้าเข้าต่อเนาะ แต่มีหลุดอยู่งวดนี้งวดหนึ่ง เนาะ งวดนี้10ล่างทำได้01358 01358แล้วก็อีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชมหลัก10ล่างระยะสั้นเนาะในสูตรนี้เราจะนำมาใช้เหมือนกัน ซึ่งงวดล่าสุดอันนี้เราไม่ได้ลงให้ทางช่องดูเนาะแต่ว่าเราจะนำมาใช้กันแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรนิดนึง งวดล่าสุดที่ออก61เนาะซึ่งมันหลุดไปดังนั้นเราก็เลยจะปรับเปลี่ยนสูตรเนาะ ก็คือ จากสูตรเดิม ที่เราจะใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นแล้วก็ลบ1แต่เราจะทำ สูตรใหม่โดยการแสนบวกหมื่นแล้วก็บวก1แล้วก็ลดแต้มไปทั้งหมด3แต้มจะได้เด่นทั้งหมด4ตัวเนาะในสูตรนี้ ในงวดล่าสุดนี้หลักแสนคือเลข1หลักหมื่นคือเลข0ก็จะเป็น1บวก0ก็ได้1บวกอีก1ก็จะเป็น2 2ลดแต้มไปอีก3ก็จะเป็น2109ในสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็จะเป็น2109งวดที่6แล้วก็จะเป็น สูตรใหม่เนาะ เริ่มในงวดที่6สูตรใหม่ในเริ่มในงวดที่6จะเป็น4ตัว ก็จะมาลงตรงนี้2109 ต่อไปท่านผู้ชมเรามาดูในตำแหน่งหลักหน่วยล่างกันบ้างเนาะ หลักหน่วยล่างของเรา เราจะใช้ในสูตรนี้ นี่ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าของเราเนาะ ทั้งหมดก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดเนาะ 10 งวดก็มีงวดนี้ที่ไปเข้าหลัก10แล้วก็งวดนี้หลุด ก็ถือว่า 10 งวดเข้าอยู่ 8 งวด แล้วก็งวดล่าสุดที่ออก 61 เนาะ สำหรับหลักหน่วยของเราก็หลุดไป ดังนั้นเราก็มีการแก้ไขสูตรในสูตรนี้เนาะ แก้ไขสูตรในสูตรนี้ก็จะเป็นเดิมสูตรของเราจะใช้ตำแหน่งหลัก10ล่างเนาะ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง เราจะบวกด้วยค่าคงที่5แต่เราจะบวกด้วยค่าคงที่4ในอันนี้เนาะ ก็จะเป็น6บวก1ได้7 7บวก4ก็จะได้11ก็จะเป็น1ก็จะนับไปอีก2แต้มก็จะเป็น1 2 3เนาะในสูตรนี้ถ้างวดเดี๋ยวก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งในสูตรนี้ท่านผู้ชม เรามีการปรับเปลี่ยนสูตรแก้ไขสูตรเนาะเพราะว่ามันหลุดไปเป็นงวดที่3แต่ผลที่ได้ก็อยู่ใกล้ๆเคียงที่เราทำมาดังนั้นเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนสูตร ดังนั้นงวดนี้เราทำได้1 2 3ในหลักหน่วยล่างเนาะก็จะเป็นหน่วยล่าง1 2 3โอเค ก็จะเรียบร้อยแล้วสำหรับเลขเด่นหรือว่าเลขหลัก10หลักหน่วยของเราเนาะท่านผู้ชม ถ้าจะดู ถ้าจะดูหลักๆเลยถ้าสมมุติว่าเลขวิ่งที่เราเข้ามาแล้วทั้งหมด 4-5 งวดนี้ที่งวดล่าสุดเราทำได้0ถ้า0ยังมา ก็วงไปที่0ก่อน เน้นไปที่0แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขเด่นเนาะท่านผู้ชมเลขเด่นที่เราจะมาเทียบกันว่าชนที่เลขอะไร ถ้าชนตอนนี้ก็จะมีเลข0เลข0กับเลข9 2ตัวนี้ ก็จะทำได้0กับ9ดังนั้น ถ้าเด่นถ้าดูแล้ว0ก็มาชนกับตัวนี้ นี่ อันนี้เอาเฉพาะเด่นมาชนกันก็จะได้0กับ9แล้วถ้าเอา2ตัวนี้มาเทียบกับนี้ก็จะเป็น0ดังนั้น ถ้า วิ่งลูดล่างในงวดนี้ ก็ให้ที่เลข0วิ่งล่าง วิ่งไปที่เลข0ตัวเดียวตัวนี้ ส่วนตัวที่ เราจะมาเทียบชนในหลัก10ก่อนก็จะเป็น มีตอนนี้มี0 0หลัก10มีชนที่0 0แล้วก็มี1อันอื่นไม่ชนตอนนี้หลัก10เราได้0กับ1หลักหน่วยซึ่งมีสูตรเดียวก็ง่ายๆเลยถ้าจะประกบคู่ตอนนี้ ก็จะเป็น0 1 0 2 0 3แล้วก็1 1 1 2 1 3ถ้างวดนี้ถ้าจะเน้นไปเลข0ก็จะมีนี่0 1 0 2 0 3 3คู่นี้เนาะ ถ้ามาในตามสูตรนี้ ก็ เป็น สรุปว่า2ตัวล่างในงวด1กุมภา67ก็ได้ตามนี้0 1 0 2 0 3 1 1 1 2 1 3ถ้าวิ่งลูดก็วิ่งไปที่เลข0ลอง9เนาะ อันนี้ตามสรุปเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวมี อีกสูตรหนึ่งจะแถมให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวขยับมานิดนึงแดดเริ่มมาแล้ว นี่สูตร นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชมที่จะแนะนำอันนี้จะไม่ได้อยู่ในสรุปเนาะแต่ก็เป็นชุด2ตัวบนล่างแต่ถ้าจะให้เน้นก็ให้เน้นล่างเนาะท่านผู้ชมสำหรับในสูตรนี้จะใช้ทั้งหมด6สูตร ซึ่งเข้าบนมาแล้ว2งวดเนาะ3ตัวบน2งวดแต่ล่างเข้ามาทั้งหมด5งวดในสูตรนี้ ถ้าจะแนะนำ ก็ สูตรนี้ก็เข้าดีมากเนาะสำหรับ2ตัวล่างซึ่งงวดนี้เราชน ทำแล้วชนได้น้อยตัวมากเนาะท่านผู้ชมก็มีถ้าดูแล้วก็มีเลขแค่4ตัวก็มี4 1 0 2ก็ทั้งหมด4ตัวนี้มาประกบคู่กัน ถ้าประกบคู่กัน เหมือนเราเคยทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้ว ถ้าประกบคู่กันเดี๋ยวนะนี่เจอละ นี่ในสูตรนี้ ถ้าประกบคู่กันก็ตามนี้ท่านผู้ชม 41 40 42 10 12 02ถ้าเบิ้ลก็ 44 11 00 22 สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดติดสำหรับล่างเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็แนะนำ สำหรับ ในชุดสรุปของเราสมมุติว่าถ้าเรามาเทียบชน เทียบชน อันนี้ เดี๋ยวขยับมานิดนึงแดดมันน่าจะส่องละ สมมุติว่าชุดนี้ที่เราจะมาเทียบกัน นี่ ชุดสรุปกับชุดนี้ที่เข้า5งวดติด ตอนนี้ถ้าชนท่านผู้ชมก็มีนี่ แต่ชุดนี้ให้กลับด้วย ชุดนี้คือตรงแล้วอันนี้ก็01 02 12ก็จะมี3คู่นี้ที่ชนกันท่านผู้ชม10 12 02นี่ ถ้าเทียบชนกับชุดที่เข้า5งวดติดนี่ ถ้าจะเน้นให้ตอนนี้ ตามนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ เลือกซื้อกันเนาะเพราะว่าถ้าวิ่งในงวดนี้เราให้ไปที่เลข0ล่าง เพราะมีเน้นอยู่01 02แล้วก็12ที่ชนกับสูตรนี้ หรือถ้าใครไม่ชอบในชุดสรุปชอบในชุดนี้ ที่เราจับคู่ให้แล้วนี่ จากคลิปที่เราเคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน งวดนี้เราจับคู่ให้แล้วในชุดนี้ ถ้าชอบชุดนี้ก็จัดชุดนี้ ถ้าชอบชุดสรุปก็ตามนี้ แต่ถ้าชนกันก็มีอยู่3คู่นี้3คู่ นี่ นี่ แล้วก็ถ้าชอบส่วนตัวท่านผู้ชมก็ชอบ4224อันนี้แค่ชอบส่วนตัวในคู่นี้เนาะ แต่ถ้าเทียบชนก็มี3คู่นี้ โอเค สำหรับชุดสรุป2ตัวล่างก็เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ